วันนี้ได้มายืยนอยู่ริมน้ำมัน,สด,น,นสดชื่นจังเลยวันนี้ว้าวสดชื่นจังเลยว้าวสดชื่นมากเลยฉันว่านายต้องลงอาบน้ำมากนะพวกเหม็นมากเลยเกายุุกยิกกันอยู่เนี่ยอาหารนี่มันอาาร่อยจังเลยว้าวแต่การยืนกินของฉันมีความเสี่ยงมากเลยถ้าฉันตกลงไปนี่จะเป็นยังไงวันนียสงสัยตายอย่างหน,โนูกินอยู่บนนี้มันรู้สึกยังไงไม่รู้เสียวยังไงไม่รู้ว่าแต่อาหารนี่มันอาาร่อมากเลยของใครวันนี้อาหาร ฉันว่าฉันพักผ่อนไม่เพียงพอช่วงนี้รู้สึกตื่นมาเช้าๆไม่สดชื่นเลยอากาศอย่างนี้ถ้าฉันได้ดื่มกาแฟสักแก้วก็คงดีนะเนี่ยว้าวยามเช้าๆนี่มันวิวสวยจังเลยเฮ้ hey, พวกนายจะเดินไปเดินมาทำไมวะเนี่ยเดินไปแล้วไม่พอมาเบียดฉันด้วยตาลายกับลายของนายนี่ตาลายมากเลยเอา้าวดันมาหันตูดส่ฉนอีกโอ้ได้เตะตูดเลยวัแต่นายไปสักลายร้านไหนอเอามาเล่นเส้นหมดตัวเลยลายมากเลยตาลายตาลาย ย่างผมทรงใหม่มานี่ฉันรู้สึกว่าฉันหล่อขึ้นมากเลยมั่นใจในตัวเองมากเลยตัดผมทรงนี้มาวันนี้ว่าจะออกไปเที่ยวสักหน่อยเซ็ตผมมาอย่างดีว่าจะไปหาสาวๆส,สักหน่อยว่าแต่ตัวข้างๆนี่มายืนนิ่งอะไรอยู่ตรงนี้เรียนแบบฉันไม่มีความคิดเป็นของตัวเองว้าวเจ๊เจ๊ให้เค้กกินอะไร อย,อย่าให้เจ้าของเขาเห็นน,ะนะาะต้องรีบกินรีบไปมายิงอยู่ริมน้ําตรงนี้ว้าวมันสดชื่นจังเลยนี่มันสวนสาธารณะเนี่นใช่พวกฉันว่าตรงนี้มันเมวสวยจริงๆนันนะไม่รู้จะไปไหนแต่ละวันน่ะบินวนไปวนมาแล้วก็ยงมัดยืนเล่นอยู่แถวเนี้ยใช่พวกแต่ละวันฉันก็เบื่อมากเลยไม่รู้จะบินไปไหนอยู่แถวๆนี้แหละเดินเล่นอยู่แถวๆนี้แหละฉันรำคาญความคันตัวเองมากเลยพวกคันขาคันแข้ง,ขขง,ขงเลยกระโดดน้ำเท่เอได้ไหมเอาเลยสิพวกขนเปียกไม่ต้องกลัวเอาเลยเฮ้ยพวก นายทำอะไรเขียวหมากฝรั่งสิพวกมีอะไรกันจะหรือเปล่าอ๋อเปล่ามีอีกไหมฉันอยากกินหมากฝรั่งอ่ะไม่มีหมดแล้วฉันเคี่ยวอันเดียวนี่สามวันแล้วเนี่ยฉันว่าจะไปงานเต้นลาข้างนอกรอเพื่อนอยู่ตั้งนานป่านนี้ยังไม่เห็นมาเลยไม่รู้ไปไหนอะ่ะเห็นมงกุฎอยู่บนหัวใช่ไหมนี่ทรงผมทรงนี้จะตั้งใจมาเลยนะเนี่ยอิ่มหรือยังวะเจ้เพื่อนรอนานแล้วจะไปได้หรือยังไม่รู้จะกินไปทึงไหนวันนี้เราจะไปงานกันนะ สงสัยเพื่อนตัวสีน้ำเงินรอเราแล้ว,ลวจีนั่นแหละพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยปะมม่อไหลก็มาว่านี่รอนานมากเลยมึงกดอยู่บนหัวฉันไหมเนี่ยจะตั้งใจแต่งตัวมาเนี่ยกลิ่นน้ำหอมรอนานจนจะหมดกลิ่นละฉันรู้สึกโล่งใจมากเลยไปตัดขนมานี่ว่าแต่ละตัวตัดทรงอะไรกันปะเนี่ยไม่เหมือนกันเลยเนี่ยคนเราสวย พร้อมจะถ่ายรูปแล้วยังพวกเราเออฉันก็พร้อมแล้วแต่งตัวมาอย่างสวยเลยไหน่งหน่หนฉันถ่ายด้วยได้ฉันยืนถ่ายด้วยได้ฉันถ่ายด้วยได้ไหมวันนี้เราใส่ชุดเหมือนกันเป็นทีมเลยเนี่ยถ่ายรูปเดี๋ยเดเดฉันยืนตรงหน้าได้ไหมถ่ายถ่ายฉันจะยืนมุมไหนฉันจะยืนมุมไหนไอตัวข้างหน้าไม่รู้เรื่องไอไอจะไปถ่ายวะเนี่ยเขาจะถ่ายรูปเดินมาบังกล้องไม่รู้เรื่องเลยไอตี๋นะไม่อาบแล้วดันมาอยู่ข้างหน้าอีกถอยพวกถอย กินกันได้ดีไม่ต้องแย่งกันยามันก็มีเท่านี้หละไม่รู้ใครเอามาทิ้งไว้เคี่ยวให้ละเอียดด้วยอย่ารีบกินไม่มีใครมาแย่งมีแต่เราสี่ตัวเนี่ยไอตัวข้างหลังนี่ไม่รู้ไม่รู้มันจะโชว์อะไรของมันอยู่เนี่ยนี่เห็นไหมล่ะเห็นหางของเจ๊ไหมนี่คือความสวยอลังการของเจ๊มันเด็ลำมาเลของเจ๊ตรงนี้ไปมเนี่ยแถวนี้มีอะไรกินไหมว่ามีอะไรให้กินหรือเปล่าหาโดเดิหรือว่าจะมีตะกรองขี้มีอะไรไหม วันนี้ออกมาหากินคนเดียวนี่แอบเพื่อนมาด้วยย่ยองย่องมาเนี่ยทำไมพวกเรากินสุกปกโสโครกอย่างนี้วะไม่รู้สิพวกต้นตะกูนของเราได้กินสุกปกมากเลยใครก็ได้เปลี่ยนน้ำไม่หน่อยเมนมากเลยที่ไหนก็มียืนเยอะแยะทำไมจะต้องมายืนตรงนี้วะเนี่ยมันทําความสะอาดตัวนี่สงสัยถ้าตกลงไปนี่ตายแน่นอนเฮ้ยพวกลุกลงมาน้ำผมเชินแล้วนี่น้ําเยอะเลยน้ําเยอะที่ไหนวะพวกตาลายหรือเปล่าฉั <c oughs> นล้อเล่น นี่พวกมาทำไรมาทำระยับน้ำอาบน้ำกันเลยสดชื่นเฮ้ยพวกนายต้องแช่นานเลยนายเนี่ยมันเหม็นมากเลยแช่ไปเลยสามวันสามคืนว้าวสดชื่นจังเลยนี่คือการอาบน้ำในรอบสิบปีของฉันความเหม็นของฉันจงหายไปหายไปคาเนี่ะดีมากเลยดีมากเลยพวกฉีดใส่ฉันเลยฉีดใส่ฉันเลยขอสบู่สบู่เพิ่มเลยถูถูถูเลยฉีดลุกไปตรงทางด่านะทางดากงนะทางทางใกล้ตูดนะเขาเรียกและหอมมฉีดไปเลยวกะฉันต้องการเปียก ว้าวสจ้าช่นเย็นมากเลยเฮ้ hey, พูดทำไมหน้าของนายเป็นเหมือนลิงจังเลยเหมือนลิงมากเลยแม่ไอ้สองตัวนั่นพูดอะไรกันนะฮะโอ้หนุจะตกแล้วหนุจะตกแล้วเอเออเออคอเกาะแล้วจบดีๆในที่หลงังจะตกลงไปดีตายเลยไม่รู้เราจะไปต้องออกกำลังกายบ้างละอ้วนมากเลยคันด้วยเอาหาร ไอ้วันนี้ยังาหล่นตรงนี้ไม่สนละอีกเช็ดเช็ดเช็ดไม่มีใครเห็นใช่ไหมมีอีกไหมมีมีอีกไหมเออมีอีกไหมเออเอ้ยไม่มีใครเห็นไอ้สองตัวนั้นไม่สนใจยินกินเช็ดเช็ดเช็ดออกเช็ดออกเช็ดออกแล้วเช็ดจะดิวเออเออไม่มีใครเห็นกินได้อ่ะไอ้ขัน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 เลยนั่งไม่นั่งไม่ไม่นิ่งเลยว่าแต่ไอ้ตรงกลางนี่นเป็นไรวะสลบไปไหนนะครับดูตัวสิหาเขาหาเขาให้กันเอออยู่บนนี้มันสวยจังเลยดูคนเดินไปเดินมาจับดีๆนะพวก มันลื่นนะถ้าตกลงไปนี่ตายเยี่ยงลิงเลยนะจับดีๆวัตนาจะพาฉันขึ้นมาทำไมบนนี้วะน,นี่ฮะชวมวิวพวกเอ,อก้ควคนสูง